วันนี้เคชมคิดว่าผู้หญิงหลายคนนะคะคงอยากได้นะคะตัวช่วยที่จะช่วยทำให้หน้าของเขาอะต้านริ้วรอยยกกระชับหน้าแล้วก็ไม่ต้องมีปัญหาปวดใจแล้ววันนี้ในเมื่อคลินิกปิดนะคะเราไม่ต้องจ่ายเงินถึงประมาณ สี่ห้า หมื่นเพื่อไปทำ Thermage แล้วเราอ่ะมีอะไรบ้างที่มันจะช่วยเราได้บ้างนะคะในการที่เราจะเปิดคลินิกทำหน้าด้วยตัวเองที่บ้านการที่หลายๆคนสาวๆหลายๆคนเนี่ยเวลาจะไปทำ Thermage หรือปัญหาเรื่องของริ้วรอยบนหน้านะคะมันเกิดขึ้นเนี่ยตั้งแต่ชั้นหนังแท้จนถึงชั้นไขมันด้วยซ้ำถ้าเรามีปัญหาเรื่องของริ้วรอยหน้าเราไม่ได้รูปนะคะเราต้องการที่จะยกโครงสร้างบนใบหน้าเราใหม่อ่ะนั่นคือเราก็ต้องเลือกไปจัดการกับชั้นหนังแท้และชั้นไขมันดังนั้นเวลาที่คนนะคะจะไปทำ Thermage มันเป็นการใช้เครื่องมือนะคะที่มากกว่า Pico Laser เพื่อที่จะไปจัดการทำให้ชั้นกล้ามเนื้อที่เป็นคอลลาเจนอีลาสตินนะคะมีความหดตัวนะคะแล้วกระชับแน่นขึ้นทีนี้เวลาที่ใช้เครื่อง Thermage ไปทำเขาจะทำลึกไปจนถึงชั้นหนังแท้ลงไปถึงชั้นไขมันด้วยเหมือนกันนะคะวันนี้เคชมนะคะจะให้ทุกคนทำหน้าด้วยตัวเองที่บ้านแบบง่ายๆและมีนวัตกรรมอะไรบ้างที่สามารถจะทดแทนหรือใกล้เคียงกับการที่เราจะไปทำ Thermage แล้ววันนี้ผลิตภัณฑ์นะคะที่เคชมจะมอบให้คุณปาร์ตี้ความสวยด้วยตัวเองที่บ้านผลิตภัณฑ์แรกนะคะนั่นก็คือ Pico นะคะ Goldflex Serum สารสกัดของเขากว่า สิบ ชนิดเพื่อการฟื้นฟูดูแลผิวเขาเรียกว่าตัวสร้างคอลลาเจนแบบอัจฉริยะตามด้วยตัวนี้ค่ะ Pico G Booster Mask Growth Factor ซึ่งเป็นตัว booster ผิวที่อยู่ในแผ่นมาสก์แผ่นนี้ค่ะดังนั้นวันนี้การที่เรามี G Booster Mask คือการให้อาหารกับผิวหน้าขั้นสุดเป็นตัวเร่งเป็นตัว booster ผิววันนี้ถ้าสมมุติคุณต้องการผลลัพธ์ทำให้หน้าของคุณเปลี่ยนแปลงมันแบบเห็นผลได้อย่างรวดเร็วคุณต้องใช้ G Booster Mask ตัวนี้เมื่อใช้คู่กันเขาจะออกฤทธิ์เหมือนกับการทำ Thermage ได้ยังไงรู้ไหมตัวนี้เป็นตัวกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนอัจฉริยะเลยตัวนี้เป็น G Booster Mask ใช่ไหมเขาจะช่วยทำให้ผิวของเรามีความบีบรัดและกระชับแน่นเพราะว่าความเป็น Pico ของแผ่นมาร์คที่มีอยู่ในแผ่นมาร์คนี้นี่แหละคือความลับของการที่มันกระชับผิวทำให้ผิวของเรามีความหนาแน่นเหมือนสร้างโปรตีนให้กับหน้าดังนั้นวันนี้เคชมจะบอกว่าใช้ G Booster Mask และตามด้วย Gold Flex Serum คู่นี้เปิดคลินิกความสวยทำหน้าด้วยตัวเองที่บ้านโดยที่ไม่ต้องง้อคลินิกไหนไม่ต้องง้อ Thermage ค่ะ